ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ รับฟังทั่วโลกผ่านทางออนไลน์ได้ที่ www.trangradio.net จากนี้ไปเชิญท่านรับฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรม
เจริญพรศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยมาพบพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยรับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสพลรองเจ้าจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยรัวตาจีน อาตมาหลวงเกียรติวัดนาโตมิงบ่มีน้องมาดำเนินรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยนำหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาฝากกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆเช้า ของวันเสาร์เวลาที่5:30ถึงตีออกโดยประมาณทางกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังหรือว่าสวท.ตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่หน้าตุงแจงแล่งเป็นภาษาใต้บ้านเรานี่คือสโลแกนของการก้าวรายการท่านผู้ฟังต่างไล่ ก็นำหลักธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าเกี่ยวข้องพุทธศาสนาเผยแผ่หลักธรรมที่ว่าได้มา จากศาสนาแปดเบิ้ลเสปันประธรรมขันธ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมเป็นพี่น้องมาบอกมาลาวเป็นภาษาไทยมั่งเป็นภาษาบาลีมั่ง ว่าจะเจ้าเตือนว่ารุงมาพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่ฟังรายการนี้ไม่มากก็น้อยมันแต่ก็เล่งว่าบางคนก็ว่าก็ไม่กว้างกันแล้ว FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ตรงนี้ FM ไม่ไกลกว้าง แต่หลวงเกียก็ยังมานั่งแล้งมานั่งบอกมาลังลาวเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาให้มีความรุ่งเรืองเจริญ ไปตามกาลตามเวลาท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระพุทธศาสนาเราเป็นผู้ที่โชคดีพ่อแม่พี่น้องเกิดมาในแผ่นดินนี้ในโลกใบนี้ เกิดมาพบ <coughs> สามสถาบันหลักพ่อแม่พี่น้องที่เราไม่สามารถที่ บิดเบือนบิดเปลี่ยวต้องปกป้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พ่อแม่พี่น้อง แต่วันนี้เรามาอันตมาก็เล่งเรื่องอริยทรัพย์นี่พ่อแม่พี่น้องทรัพย์อันประเสริฐทรัพย์แต่คือคุณธรรมประจำจิตประจำใจ แต่เล่งเรื่องทรัพย์บัวรุงรุงก็ใบอกใบใจคนเก้าคนแก่ ก็ปลอดภัยเด็กๆก็ตื่นมาก็ตาเชงพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าทรัพย์มันจะอยู่ตรงไหนท่านผู้ฟังทั้งหลายทรัพย์สินในใจทรัพย์ไรก็แล้วแต่ถ้าเร่งเรื่องทรัพย์กับทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นิยามความหมายถึงว่ามันไม่ตกตรงทั้งหมดแต่ก็ไกลครึ่งว่าทรัพย์เป็นนั้นประเสริฐทรัพย์เป็นการแบ่งปันจับทรัพย์เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการในโลกใบนี้ ไม่ว่าท่านจะแลทรัพย์ตัวนั้นเป็นอะไรท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่พุทธศาสนาแลว่าให้เกิดศรัทธา ความเลื่อมใสก่อนศรัทธาความเชื่อที่นับถือได้ที่ทำแล้วมีประโยชน์มีใบไม้โตดนั่นก็เป็นทรัพย์ก็คือความศรัทธา ศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นเหตุเป็นผลเป็นปัจจัยพ่อแม่พี่น้องว่า <coughs> เราต้องมีความเชื่อ ในโลกใบนี้จะบิดเบี้ยวไปมั่งจะเปลี่ยนแปลงไปมั่งอย่างรวดเร็วบางคนก็ว่าอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะเทคโนโลยี เตตันจะไม่เตลำหน้าแต่ลงเกียรติใจซับกับมาลำหน้า เทคโนโลยีใจลงเกียรติต้องใจซับกับมาลำหน้าเพราะเราไม่รู้เต่าจันทักวันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย บางทีเราไปมาตรงนี้พอรู้ตรงนั้นเอาไปตรงนู้นไปตรงนี้ไม่ใช่ว่าพลิกแพลงท่านผู้ฟังทั้ง พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นการที่ว่าเทคโนโลยีมันอัพข้อมูล <coughs> ทันสมัยวันต่อวันวินาทีต่อวินาที เพราะมันจะเกิดศรัทธาตรงนี้ใกล้ออกได้บอกได้และไม่เหตุไม่ผลท่านผู้ฟัง แต่ถ้ามันแหล่งเรียนรู้ที่ให้เกิดศรัทธามันต้องเกิดจากความเชื่อ ว่าเราต้องเชื่อในสิ่งนั้นที่มันปรากฏขึ้นได้แต่หลักพุทธศาสนาเชื่อเรื่องกรรม ศรัทธาเรื่องการกระทำพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าจะโลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงไปปันปรือที่เรามีความรู้สึกปบเอ็นสิ่งนั้นปบเอ็นสิ่งนี้เราอาจจะว่าบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างสิ่งเราชอบก็บอกได้กับตัวเองว่าโลกใบนี้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโลกใบนี้จะเกิดความเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าว่าเราพบเห็นสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาพ่อแม่พี่น้องเราจะบอกโลกใบนี้ว่า มันย่ำแย่มันไม่เหมือนสมัยเก่าสมัยอดีตสมัยโบราณ แต่ว่าตรงนั้นก็แต่ว่าเราเป็นตัวของตัวเองเรามีวิทยาญาณ อาวุธที่พระเจ้ามอบให้ก็คือปัญญา ปัญญาเป็นตัวที่บ่งชี้บ่งบอกในทางเต้นตรงในทางสายกลางแต่พระเจ้าบอกว่ามัชฌิมาปฏิปทา เป็นทางสายกลางที่เราโดยแก่โดยเหตุโดยผลที่ลงเกียรติยกคำว่าศรัทธา ศรัทธาความเลื่อมใสตรงนี้แต่บอกได้กับว่าความเราเลื่อมใสในสิ่งใด เราต้องประพฤติในสิ่งนั้นให้มันดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเลื่อมใสในบุคคลในตัวตน ยกตัวอย่างเห็นตามซื้อตามไรมากมายท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็นึกเห็นดูศาสนาไม่ได้ บางคนมาเปรียบเปรยว่าศาสนาพุทธเป็นปันนั้นศาสนาพุทธเป็นปันนี้ แต่ว่าเราในเมื่ออยู่ในศาสนาในท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราต้องนำหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า84,000พระธรรมขันธ์มาแยกมาซอยมาศึกษาให้เข้าใจ ว่าศาสนาที่พระพุทธเจ้าฝากว่ากับบริษัทเทนพ่อแม่พี่น้อง มันอย่างไรมั่ง ก็คือความเชื่อแล้วต้องพิสูจน์แล้วต้องทดลองพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้บิดเบือนไม่ได้แย่งชิงไม่ได้เบิกกันไม่บรรตกธรรมบางคนโน่นนี่นั่นท่านผู้ฟังทั้งหลายพูดปฏิบัติ แต่ผู้รู้ก็บอกกันทั้งหลายหลังแล่นี่พ่อแม่พี่น้องว่าศาสนาไม่ได้เสื่อม แต่บุคคลที่โยแล้วนับถือไม่จริงจังก่อนหน้าไม่พบสัจธรรมแห่งชีวิตไม่เกิดศรัทธาไม่เกิดความเชื่อ มันทำให้บุคคลนั้นล่มละลายเสื่อมต่อไปไม่ว่าท่านจะอยู่จุดไหนของชีวิต นี่ความเชื่อของศาสนาคือความศรัทธา แต่ถ้าผู้ใดเดี๋ยวศรัทธาความเลื่อมใสแล้วพ่อแม่พี่น้องสามารถแยกแยะความผิดโตกตองชั่วดีได้เห็นหมด พระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราเราได้ยินกันบ่อยมากนี่คือคำสัตย์ของพระเจ้าแม่ล่วงลับปรินิพพานไปนานแล้ว 2,000 เหลือปีแล้วพ่อแม่พี่น้อง 2,000 เหลือปีแล้วเราคิดเลยถ้าเป็นสิ่งหนึ่งประการใดนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าเป็นสิ่งก้องไรก็ยอมย่อยสลายเป็น <coughs> ไปเป็นธรรมชาติปกติแล้ว <coughs> แต่ว่าพระพุทธเจ้าผู้ทรงศาสนาไหวผู้ก่อตั้งศาสนาไหวผู้เผยแผ่ผู้บรรลุพ่อแม่พี่น้องแล้วแต่เราจะให้นิยามความหมายเป็นปลือ แต่ลองเขียนให้ว่าผู้รู้ผู้ก่อตั้งศาสนาเจ้าของศาสนาเอง2,000 เหลือปีแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลาย มันไม่ยอมบุบสลายไปมั่งเร่อในสิ่งที่ก่อสร้างในสิ่งที่ไรก็แล้วแต่แต่หลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านผู้ฟังทั้งหลาย2,000 เหลือปีเราโยไม่แก่รอยที่นี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะว่าโยน้ำยิงถ้อยลั่งนับถ้อยลั่งหรือตัวเล็กยิงเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นของอายุท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราจะเห็นหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจัดแจงมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องเราเดินถอยหลังนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าเรามีธรรมอยู่ในใจเราจะเปรียบเสมือนเราติดไฟไทย เห็นสัจธรรมแห่งแท้จริงโดยเฉพาะอนิจจังทุกขังอนัตตาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายความไม่เที่ยงไม่แต่ไม่แน่ไม่นอนความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่จะว่าล่องเกียดแรงแล้วให้ตื่นเต้นตื่นใจท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าแรงให้เป็นสัจธรรมแห่งความจริง แต่บางสิ่งบางอย่างมันเกิดการ <coughs> เปรียบเทียบเกิดการที่ว่ามาเทียบเคียง มันล้วนแล้วเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นสิ่งที่ไม่แท้ ไม่ได้เกิดความศรัทธาแต่ว่าง่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายอาตมานี่ก็เห็นมากมายไกลของ บางคนบางฐานมาตามพ่อแม่พี่น้อง ว่าในประเทศไทยนี้ไทยแลนด์บ้านเรานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเมื่อพุทธศาสนาเป็นที่ตั้งมีพระสงฆ์องค์สามเณรเท่าใด อาตมาก็บอกว่าหลักแสนนั้นแต่ไม่รู้กี่แสน แต่ว่าพุทธศาสนาพระสงฆ์องค์สามเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลายเล่ ไม่ได้แสนสาหัส แสนจะเรียนรู้ในสิ่งที่เผยแผ่หลักธรรมคำสอนบ่แม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ประเกิดความลำเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างยั่งยืน แต่ว่ามีพระสงฆ์แต่ว่าพฤติกรรมไม่ค่อยดีก็ตั้งคำถามโตแล้วเลยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย อาตมาก็ตอบไปใจคิดไรนี่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าคนที่ศรัทธาในธรรมนี่มันต้องคิดไรมากก็ตอบตามความเป็นจริงว่า พระสงฆ์องค์สามเณรก็เป็นลูกชาวบ้าน เป็นคนหนึ่งคนใดที่เขากัดเกลาแล้วเปรียบประมาณไม้ถอนนั่นท่านผู้ฟังเราตัดมาจากตอนนี้ ในจิตในใจของเราเราจะพิจารณาเราแก้สลักเรามโนภาพว่ามันนี่เป็นไร มันต้องมีการปัดเป่ามีการแก้ไปตามจินตนาการที่เราตั้งไว้ในจิตในใจหรือในแบบ พระสงฆ์องค์สามเณรก็เหมือนกันในพุทธศาสนามีทั้งดีและก็ไม่ดี แต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีเราอย่าไปแลเขานั้นเป็นกิเลสท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระพุทธเจ้าสอนในเรื่องศรัทธาเกิดขึ้นจากความเชื่อในสิ่งที่มันถูกต้องตามตำนองครองธรรม พระพุทธเจ้าสอนให้เราเชื่อในความที่ว่า <coughs> เป็นจริงเห็นจัง เห็นจริงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบด้วยธรรมกรรมให้พรของพระภิกษุ แต่เราบอกว่าไปในปฏิบัติแต่ปฏิบัติชอบประกอบด้วยธรรมที่หลวงเกียรติจะ ขยายความให้ฟังว่า ปฏิบัติชอบ <coughs> เราก็ปฏิบัติอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย บางทีเราต้องนึกถึงว่ามัชฌิมาปฏิปทาพระพุทธเจ้าบอกว่าทางสายกลาง ไม่ตึงไม่ย้อน พอดีพอดีแต่แรงเป็นภาษาบ้านเรา มันก็ทำเอาแล้วสบายสบายบายบายท่านผู้ฟังทั้งหลาย นั่นคือมัชฌิมาปฏิปทา แต่ว่าเราไม่ตึงไม่ย้อนเราก็ปักป้อนมั่งต่ำไปมั่งแต่เราไม่ได้อวดถึงคุณงามความดี การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เหมือนกันท่านทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องที่ฝากตามหลวงเกียรติมาหลวงเกียรติก็ตอบผ่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยว่าการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบโดยธรรม เราปฏิบัติตัวดีแล้วพระก็ชั้นสองเบอร์ชั้นเจ้าชั้นเพน พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายพอสมน้ำสมเนื้อกับร่างกายที่บริโภคอาหารเข้าไปในร่างกายนี้ ไม่เก็บกักอาหารมากจนเกินไป ไม่ว่าไปเป็นสิ่งไรก้องร้อยไม่ร้อยก้องมีรสชาติมาไม่รสชาติ กินเต็มอิ่มแต่เล่งเป็นภาษาตายบันเราว่ากินเต็มอิ่มกำเลือไม่กินแล้วพอกินไม่ได้มันอกล็อก กินแต่เบมนอกพักผ่อนเต็มได้นอนหลับเต็มตื่นเดินตาเกรกยกขึ้นตีสองตีสามตีสี่ก็แล้วแต่ ก็มาตั้งให้เพื่อพักผ่อนร่างกายนั่นปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบสิ่งที่เรารอบข้างเรายังไงก็ชอบเราทั้งหมดทั้งปีก็ไม่ได้ เพราะว่าประเทศบ้านเรานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราอยู่กันครันนี่ไล่คนมากมายไกลกอง ในยุคปัจจุบันนี้ลุยชาติ ตั้ง 70-80 ล้านคน 70-80 ล้านคนเรายกเลยเราก็เทียบเต่าไม่ได้ว่า 70-80 ล้านคนนั้นเท่าใด ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าเปรียบเปรยได้ว่าแม้แต่คนสองสามคนบางที่ยังไม่เข้าใจกันเลย นั่นคือพระพุทธเจ้าบอกว่าปฏิบัติชอบก็คือสิ่งเราทำสิ่งที่เราชอบจะถูกต้องตามทำนองครองธรรม ในสายตามุมมองของคนที่พบเห็นในสายตามุมมองที่เอื้อผลประโยชน์อะไรก็เราไม่ได้เล่งถึง เลวเตใครทำไรใดนั้น กรรมคือการกระทำ ถ้าบอกว่าเจงบันนี้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ว่าที่เราอยู่ในท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าอยู่ในเบิร์นในเรือนครอบครัวไก่ก็แล้วแต่ ไม่พยายามทำให้คนในครอบครัวบ้านเราอยู่กันอย่างสดใสร่มเย็นเป็นสุขท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่สร้างความเดือดร้อนพระสงฆ์องค์สามเณรก็เหมือนกันอยู่ในวัดในว่า กว่าตอนลอดตึงอุบาสกอุบาสิกาอยู่ตรงไหนบริบทตรงไหนเราทำแล้วมันเกิดความจุ่มจำใจบายอกบายใจที่ก็เกิดความสุข ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วตรงนั้นเราดูแล้วดูแลดีมาตั้งปีท่านผู้ฟังทั้งหลาย มันก็เกิดความสวยงามในจิตในใจเปรียบเสมือนดอกบัวที่กำลังบานถูกแสงอาทิตย์อ่อนๆท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นวิตามิน เป็นวิตามินในจิตในใจมันจะก่อเกิดถึงความสุขท่านผู้ฟังทั้งหลาย แล้วมันก็ดับทุกข์ไปในที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วพอเรามีความสุขอิ่มเอิบในจิตในใจในความทุกข์ที่เกิดจากภายนอกหรือว่าภายในที่เราพบเห็นโดยตาก็ดีโดยฟังโดยหูก็ดีหรือว่าเราสัมผัสอะไรก็แล้วแต่ เราจะไม่เบี่ยงเบนไม่โอนเอ็นนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราเชื่อในหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธศาสนานี้พระพุทธศาสนานี้ เราเชื่อในหลักธรรมคำสอนเราเชื่อในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วประกอบด้วยธรรมแปดเบิ้ลสี่พันประธรรมขันธ์พ่อแม่พี่น้อง แต่พระตานนายปอนได้เราพบตานว่าไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมไรในพุทธศาสนา พระตานให้พรผู้ให้ผู้มีศีลให้พรว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ประกอบด้วยธรรม หลวงเกียรติก็ย้ายความหมายปณีตานดวงตาเอ็นธรรมไหม หรือว่าดวงตาแชงไหมดวงตาเอ็นธรรมคือธรรมะ84,000ปธรรมขันธ์ บางคนว่าจารย์บอกวางธรรมะเราซื้อก็นั่งพิงเจ้ารับตุกที่ ก็ยังดีว่าไม่ได้ฟังท่านผู้ฟังต่างไล่พระพุทธเจ้าบอกไปนั้น แม้แต่กลางก้าวไว้อ้วนนี่ท่านผู้ฟังต่างไล่ห้าเตรับเตนอนพระพุทธเจ้าเทศฟังธรรม ยังไปสู้บรรลุได้ท่านผู้ฟังทั้งไล่แม้นเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าไม่เชื่อลองเกียรติเปิดเล่ในพระไตรปิฎกท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอปัจจุบันนี้นะแรงนี่พ่อแม่พี่น้องตำหมานเพราะว่าผู้ฟังอันเป็นบัณฑิตเป็นส่วนมาก บัณฑิตตรงนี้ไม่ได้จบสูงแต่ว่าจบแล้วที่ความหมายของต่ำแตกฉานนะท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่จำเป็นต้องจบป.ตรีป.เอกป.โทป.อะไรก็แล้วแต่จบป.1ก็บรรลุได้บรรลุธรรมได้พอฟังแล้วเข้าใจ อาตมาหนังเล่งกับสัตตาญาติโยมและคืนอ้วกขำท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ปบกันไล่ปี ก็บอกสิ่งนี้ว่าแหละก่อนนั้นไม่เคยก้าววัดก้าวว่า แต่มันมาปัจจุบันนี้รู้สึกว่าสวดมนต์ไหว้พระทุกเจ้าก้าวนอน หรือว่าเล่งเอาใจอาตมาก็ใจรู้นี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายอาตมาก็เล่งบอกไว้ว่า กวงชีวิตคนเรามันเกิดการเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างเราเห็นสิ่งนั้นเราไม่ต้องไประบุว่าผิดถูกชั่วดี แต่ที่มันย้อนลบเป็นอานิสงส์ในพุทธศาสนาก็คือการที่เราปฏิบัติแล้วมันเกิดความศรัทธา มันเกิดความเลื่อมใสเกิดความเชื่อ อาตมาก็เลยรำลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนในการปฏิบัติทดลองก่อนพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าผู้รู้ก็เล่งว่าไอน์สไตน์เป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้ทดลองแต่พระพุทธเจ้ารู้ ในการเปลี่ยนแปลงรู้ในกึ่งกึ่ง ถ้าไม่เชื่อกันดูแลพุทธทำนายพ่อแม่พี่น้อง บ่ในยุคปัจจุบันนี้โน่นนี่นั่นมาแทรกแซงมากมายไกลก้องอาตมาก็เชื่อเหลือเกินท่านผู้ฟังว่า ซึ่งที่มาเปรียบเสมือนตัวขี้เลื่อยปัดแล้วปัดไปเหมือนลมพ่อแม่พี่น้อง อนิจจังทุกขังอนัตตาที่ลงเขียดยกขึ้นมาว่าตั้งขึ้น เกิดขึ้นตั้งขึ้นแล้วก็ดับใจ เมื่อว่าแรงปิดแรงโตก็จะก็บางคนก็ตองในใจว่าลงเขียดแรงปิด ก็ว่าเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรที่ไม่จีรังยั่งยืนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่ยกตรงนี้มาแรงเรื่องศรัทธาท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เห็นดูศาสนา เอ็นดูศาสนาพอคนรุ่นใหม่ก็ไม่เข้าใจเรื่องหลักธรรมคำสอน แต่ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ริดร้อนท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ไม่เข้าใจฟังหลวงเขียดนี่ เล่งเรื่องรัตตาเล่งภาษาบ้านเรานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายให้เกิดรัตตาภาษาคน พอพระพุทธเจ้าถ้าเรียนบาลีก็ว่าพุทธพจน์นี้อยู่ตรงไหนก็เป็นภาษานั้น พุทธพจน์ก็คือคำสอนนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโยภาษาบ้านเราก็เราแล่งตายบ้านเราแล่งให้คนบ้านเราเข้าใจ พระสงฆ์องค์สามเณรพระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ฐานฟังอยู่รายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัย ฐานผู้เบิกบานในธรรมแล้วอาจารย์จะโยมจะเข้าใจในหลักธรรมคำสอนมากมายไกลกองไม่ได้ตำหนิติติงลงเกียรติว่าแรงเป็นภาษาไทย แต่ฐานก็ยินดีปรีดาว่าการเผยแพร่ในยุคปัจจุบันนี้มีหลายช่องทาง แต่ฟังปรื้อแล้วฟังแล้วเกิดความประทับใจร่มเย็นเป็นสุขนี่พ่อแม่พี่น้อง ให้ทุกข์มันลดลงเงินก็ถือว่าได้ แต่ว่าหน้านี่มันเป็นหน้าที่ว่าปลายและกำลังอีก้าวซ่าเหล่านี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่เล่งตามภาษาบ้านเราเดือนเจ็ดขึ้นเก้ากำวันนี้พ่อแม่พี่น้อง แก่ถึงเดือนแปดเริ่มกำเดือนแปดก็เข้าพรรษา แต่หน้าเข้าพรรษาตัวสารคนใน ประเทศบ้านเราวันท่านผู้ฟังทั้งหลาย ลงเกียรติแรงวันนี้ก็ว่าวงกว้างนั้นในประเทศบ้านเราก็มีกิจกรรมมากมายไกลกองก่อนพระ ภิกษุสามเณรเข้าพรรษา มันเราก็มีหน้าเตของอุบาสกอุบาสิกาที่ว่ามาถวายเทียนพรรษากันตามวัดต่างๆพ่อแม่พี่น้อง ก็ตามกำลังของศรัทธาญาติโยมที่เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนา ก็เกิดการที่ว่ามาถวายเทียนพรรษาก็ตามกำลังที่เรามีเราเชิดชูพุทธศาสนา ก็ตามมากันทุกปีท่านผู้ฟังทั้งหลายปีนี้ก็กลายบรรจบกลบกันมาอีกแล้ว กลายบรรจบกลบกันมาอีกแล้ววันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็ต้องทำหน้าที่กันเลย พระภิกษุ ก็ทำหน้าที่ของพระภิกษุ อุบาสกอุบาสิกาบริษัทเชท่านผู้ฟังทั้งหลายที่พระเจ้าฝากไว้กับศาสนานี้ ก็ยอมจะทำหน้าที่กันตลอดนะพ่อแม่พี่น้องท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟัง มันจะเกิดความยั่งยืนอะไรมาตบมาแต่งเมื่อมามั่งก็เป็นเรื่องปกติ ก็ลองเกตบอกลักตำว่า ไม่จีรังยั่งยืนก็ใจหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาพ่อแม่พี่น้องตั้งขึ้นแล้วก็ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปลองเก็ตเรานี่แรงลักเล่นกันแล้วท่านผู้ฟังไม่ใช่ไม่รู้แต่แรงเร็วนี่ แรงแบบตกใจท่านผู้ฟังทั้งหลาย แรงแบบตกใจแรงแบบว่าแก็บแก็บแต่บ้านเรานี่คือแก็บแก็บ แต่ถ้าภาษากลางภาษาอะไรแต่ว่าพี่น้องทางจังหวัดทางปากกว้างไอ้ลงเก็บเราแรงได้ลาวแก็บแก็บ ไม่รู้เป็ดว่าไรไม่ใช่ รีบเร่งท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่คำว่าแก็บแก็บภาษาใต้คือรีบเร่งเร่งด่วน แรงไม่ทันเพื่อนบอกว่าคนตายแรงเร็วนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย การแรงแบบว่าไม่มีเกียร์ แต่จริงๆแล้วภาษาใต้เป็นภาษาที่อ่อนหวาน ภาษาใต้เป็นภาษาที่จริงใจ ภาษาใต้กว้างเร็วได้ทับไห ไม่ต้องแปลมา มันเป็นคำสั้นๆแต่ก็จะความจริงอกจริงใจท่านผู้ฟังทั้งหลายฝากไว้ตึงเทว่าติดตามลองเกียร์ต่างอยู่จอง YouTube ของสถานี FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์สวท.ตรังตรงนี้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสวท.ตรังก็ทำ YouTube มาหลายปีแล้ว บางคนบางฐานก็บางฐานนั้นแรงร้อยเป็นภาษาอะไรไม่รู้จันกวางจะรู้เรื่อง พ่อแม่พี่น้องก็ว่าไปกันแล้วพออยู่บ้านเราต้องแรงตาย อาตมาก็เป็นคนตาย แล้วก็แรงตายเพื่อได้ความแรงอก ได้อัตรสได้อัตรสท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ใช่ได้อัตรส ได้อัตรสในการเล่นกันคุยเพราะว่าลักตามพุทธพจน์ก็เหมือนกล่าวไว้กลางต้นแล้วพ่อแม่พี่น้องว่า ไปตามภาษา เล่นกันตามภาษาบาลีไม่มากมายไกลกอง แต่กวางแล้วว่าเจ้าชาวกวางแล้วกินข้าวได้สดโกพีได้ แต่พี่น้องชาวสวนวันนี้ดีอกดีใจหนึ่งยางราคาโล 7-80 บาท ก็รู้สึกว่ากระบายอกบายใจแต่พี่น้องชาวสวนปาล์มก็ บายใจไม่ถึงแต่ด้อยเพราะว่าปาล์มก็โล30 บาทท่านผู้ฟังทั้งหลาย เขาเจ้าก็เสียเราอยู่วันนี้แล้วพี่น้องปลานูขึ้นปลานี่ลง มันมี แรงโน้มถ่วงตามวิทยาศาสตร์ว่ามันเป็น balance กัน แต่ก็เราต้องทำหน้าที่กันพี่น้องเราประกอบอาชีพที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรม ป้าครอบครัวป้าเรือนป้าผู้ยาตายายป้าคนในครอบครัวให้เกิดความสุข ไอ้ไรก็แล้วแต่อย่าให้เป็นหนี้เป็นสินเอาธรรมะเล็กๆน้อยๆคำสองคำเป็นคอยเตือนจิตเตือนใจพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เราอยู่ <laughs> กันได้ตามสบายพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหลักธรรมคำสอนไม่ต้องพกมากท่านผู้ฟังทั้งหลาย เนี่ยมันลงเกียรติเร่งเรื่องศรัทธานี่แต่คำเดียวพ่อแม่พี่น้อง แต่มันเกิดเหตุผล ให้มันเปิดถึงจัดแต่ทำเป็นความจริง แรงแล้วปฏิบัติได้โดยเฉพาะคนในเรือนในบ้านในครอบครัวท่านผู้ฟัง เราให้เกียรติถึงกันและกัน เราไม่ผิดบังในเรื่องสิ่งที่ชั่วร้าย เราไม่ประพฤติผิดนอกรีดนอกรอย ว่าคนนั้นหรือคนนี้จะลาดญาเทียบไปนั้น ผู้มีปัญญาพระพุทธเจ้าว่าผู้ที่มีปัญญาต้องสรรเสริญคุณครอบข้าง ผู้มีปัญญาต้องเป็นคนที่รู้รอบรู้ที่เรียนรู้ในสิ่งที่พึงปรารถนา ผู้มีปัญญาต้องเป็นผู้ที่แก้ไขปัญหาได้ ไม่ว่าเราทำไรถ้าเกิดปัญหาทุกปัญหาก็จะเล่งกันให้เป็นทางเดียวกันว่า ทุกมีปัญหามีทางออก ทางอีบอกสงไม่สงนั้นมันก็เรื่องหนึ่งท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ให้เราใจเต็มเหมือนฟังธรรมะของหลวงเกียรติก็เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้เกิดศรัทธาคนวันนี้แรงหนึ่งศรัทธาแรงโดยเหตุผลนี่ ถ้าเราเกิดศรัทธาทุกวันท่านผู้ฟังทั้งหลายก็บอกว่าต้องไปวัดทุกวันไม่ การหลวงเกียรติบอกป้านในการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิใจว่าไม่ต้องไปทุกวัน แต่ความศรัทธานี้มันเกิดขึ้นจากในจิตในใจ ตามกาลตามเวลาตามกำลังที่เรายั่งท่านผู้ฟังทั้งหลาย สร้างวัดสร้างว่าเสนาสนาในวัดในว่าถ้าเบียเราเลือกใจเลือกเก็บเลือกกินแล้ว ทำบุญตาม ฤดูกาล ทำบุญตามเทศกาล มันก็ได้บุญท่านผู้ฟังทั้งหลายทำทุกวันสำหรับผู้มีทรัพย์อันประเสริฐ ทำทุกที่ให้มันเกิดความสุขในจิตในใจ แล้วมันจะเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนายังไม่มีวัน กรำกรายยังไม่มีวันย่อยสลาย ยังไม่มีวันที่เราจะเสื่อมความศรัทธา เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งไรที่เราเห็นก็อย่าเราไปเปรียบเปรยกับคนนั้นคนนี้นี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่าพระบ้านเรานี่ฐานดี พระก็คือปุถุชนคนธรรมดาผิดพลาดบ้างก็เป็นเรื่องปกติอย่าเอาตัวนั้นมาเปรียบเทียบกับคนนี้อย่าเอารูปอันมาเปรียบเทียบกับรูปนี้ เพราะมันจะเป็นบาปเป็นกรรมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้เอาสิ่งที่เขาทำ เล่พระให้เล่ข้อวัดปฏิบัติ ให้เล่ในวัดว่าเสนาสนามันขึ้นมามากมายไม่ ตานมีวาจาที่พองใสไม่จานมีไปวาจาที่เก่งแม่งเล่งไรตำอัน กิจไรเป็นนั้น ข้อวัดปฏิบัติก็ว่าอันนั้นก็ท่านผู้ฟังทั้งหลายมันเกิดความเจริญ ก็ปฏิบัติดีแล้ว ก็ปฏิบัติชอบแล้วประกอบโดยธรรมแล้ว พ่อแม่พี่น้องเพราะถ้าเราเล่งบันนี้ก็คือการที่เราเล่พระสงฆ์องค์สามเณรภายในวัดท่านผู้ฟังทั้งหลาย เล่ให้เกิดความเลื่อมใส เล่ให้เกิดความศรัทธา แต่ว่าเล่อย่าเราอย่าเล่มองในการที่ว่าเหยียดหยาม ดูถูก มันจะเป็นบาปมหันต์ท่านผู้ฟังทั้งหลายบาปมหันต์ตอนนี้ลองเกียรเปรียบเปรยว่าเหมือนเราเป้าเล็กให้แดงแย่งข้าวปลากันท่านผู้ฟังทั้งหลาย ความร้อนความเย็นเป็นทุกข์ทั้งเพ ร้อนมากก็เป็นทุกข์เย็นมากก็เป็นทุกข์ บาปก็เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไปด่าพระสงฆ์ไปว่าพระสงฆ์ผู้มีศีลนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราเป็นบาปเป็นกรรมข้ามภพข้ามชาติท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าตั้งอยู่บนความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าตั้งอยู่บนความประมาท เราเป็นผู้ไม่ประมาทเป็นผู้ที่ปราดเปรื่องเรื่องปัญญาท่านผู้ฟังทั้งหลาย แล้วมันเป็นวาจาสิทธิ์ตั้งเปวาจาสิทธิ์บ้านเราก็ยังนครศรีธรรมราชพอตานกลายวาจาสิทธิ์ เราก็เห็นแล้วแรงไรเป็นนั่นรถไกวก็ยึดแต่ก็ว่า ลงเกียรติเกิดไม่ทันแต่อ่านแล้วก็ประวัติตาน พอตานคลายว่ายึดรถไกวได้ โดยเหตุปัจจัยไรก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องบางทีเตี้ยงในใจเราพอตันป่วยพอตันคลายจริงไหมครับไม่ใจต้องเตี้ยง แต่การลำลือตามประวัติที่ได้เรียนรู้ศึกษามานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แล่งไปแล่งมาอริยทรัพย์วันนี้แล่งหนึ่งสัตตาหมดเวลาแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านตลอดถึงพนักงานในองค์ทรง จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดไรก็ได้สมปรารถนาทุกประการปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บมีเงินมีทองเหลือจ่ายเหลือกินเหลือเก็บกันทุกๆท่าน กับอาตมาหลวงเคียดวัดนาโตมิงก็ขอเจริญพร
คนเรา